ดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังดูรายการ CHEA GAMER THAILAND อีกแล้วนะครับ ก็นี่ครับนี่คือหน้าผมนะครับ ตอนนี้คุณก็เห็นหน้าผมแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเห็นก็จะกระตุกกระตุกหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเวิร์ดที่ผมสร้างเองอะเข้าบ้านครับ ไม่มีของแลก นี้ของมีเยอะนะครับ นี่คือหมวก นี่คือต้นไม้แล้วนี่เยอะมากครับ แต่ว่าไร้ประโยชน์ชิบหายเลย คือว่าเดินเดินก็หาเจอหมู่บ้านเองแหละไม่ได้สร้างอ่ะ แต่ว่าประตูขโมยบ้านเขามา ครับ และนี่ก็คือบ้านใครก็ไม่รู้ เดินไปครับ เอาแล้วกูจะเดินวนไปวนมาทำไมวะเนี่ย อาซ้ำมากเลยหน้าผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคครับ และนี่คือไร่ของผม แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกอะไรเลยครับ และนี่คือห้องชักว่าว เอาไงดีไงดี เข้าไปครับ แม่งเอ้ย ทำไมกูเข้าไปไม่ได้วะเนี่ย โอเค ใส่หินแป๊บนึงครับ ทุบแม่งเลย ไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย พ่อมึงตายขึ้นไง โอเค เข้าครับ ไอ้ตรงนี้คือ ไอ้เวลาที่คุณจะชักว่าวก็ชักว่าวตรงนี้ครับ ผมไม่ได้จะทะลึ่งนะครับ เพราะว่าพูดเล่น เห็นไหมครับ เทคทูสร้างไม่ได้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโหมด นี่คือสังเวียนมวยปั้ม และนี่คือวัวที่ผมเลี้ยงไว้ นี่คือฐานทัพ และนั่นก็คือไร่นาของเรา ไหนแล้ววะ ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนี้นะครับ ก็แค่มาแนะนำเวิร์ดเฉยๆนะครับ ขอลาไปก่อนนี้นะครับ สวัสดีครับ